สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม Nvapat วันนี้เราเกม Roblox อีกเช่นเคยวันนี้เราเกมเกมอะไรเกม Squid Game แล้วแม่เขียนข้างหลังอะ Squid Game 2ได้เรามาอยู่ในเกม Roblox อันที่ผมรีบพูดนะก็คือมันเหลือเวลาเหลือ40วินะคือผมต้องรีบพูดนะแต่ตอนนี้ผมก็มาอยู่ไอ้น็อตไอ้ฟุกแล้วไอ้บูมแล้วก็ไอ้บีมนะแล้วก็ถ้าชอบก็เลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยครับไอ้เหี้ยไปชิบหายเลยเหี้ย
ไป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 
ไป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  ไอ้กูถามพวกมึงดิถ้าพวกมึงชนะมึงจะเอาไปทำอะไร
ซื้อหันหมาเว้ยนั่นแหละ
เออเฮียไอ้โง่โง่ไอ้เฮียซื้อ
ตี
เก็บแบบแบบ
แม่งกู จะเลี้ยงกุ้ง
โอ้โห
ซื้อค่ายเน็ตใหม่
โอ้โห ไอ้เหี้ย
อะไรเงี้ยอะไรแค่นั้นแหละ
กูก็
เอาไปตี
กูไม่อยากบอกกูไม่อยากบอกพวกมึงนะเว้ย
ชิดเอาชิดเอา
แต่กูเคยเล่นเกมหานี่มาก่อนอ่ะ มึงเห็นไหม
เอ้ยเอาจริง
ไอ้เหี้ย ข้างบนหัวกูอะ วินหนึ่งอะไอ้
กูจะรออยู่เลย
โอ้จะรอดู
ฉันเคยเล่นเกมหานี่มาก่อน
กูรอจ้วงแค่นั้นแหละ
แล้วจะกลับมาทำไม
ผมว่ามันปิดตังเกย
จะกลับมาที่นี่อีกทำไมอ่ะ ตอนเล่นชนะพวกมันเบี้ยวเงินผม
อ่าฟ้า
มันเบี้ยวตังกู
ตัก
อืม
เย้
ห้ามตายนะพวกมึง
จะพยายาม
แล้วมีเอ้ยกำจัดผู้เล่นได้อีกเหรอ
กำจัดผู้เล่นได้ 50ไอ้
<coughs> ไม่ได้ดี ไม่ได้ดี
เออผักไงอ่ะผักไงอ่ะ
ผักไม่มี
ก็เห็นเขาว่าเขาผักกันแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยมึงเริ่มเร็วจัง
เอา ไป นิ่งไว้
นี่ไร
ไอ้
ยังแม่ใครหน้าหนังหีน่ะ
นั่น มึงถามแม่งเฮ้ย ไอ้เหี้ยพวก
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
ไม่ใครเชื่อเลยวะไอ้อะ ผมเปิดมาไม่ได้แบบนี้ยังไม่หนุกเลย
สวัสดีพัด
มึงอะไร ไอ้มึงไอ้ทำไมถึงต้องมีกระบอกข้างหลังอ่ะ
ทำไม
เอารู้แล้ว
อืม
ไม่ได้เด่น
เออเดี๋ยวนะ
แต่ก็ใกล้
เอาได้ไง
ไม่เป็นไร
เคียงอ่ะแต่ก็ใกล้เคียง
เอาแล้วไง
โอ
ว้าวเอาอีก้แล้วไงไอ้เหี้ย
เอาแล้วไง
โอ้โห แล้วประเด็นคือแม่งยั่วมากเลย
ทุกคนอยู่บนเตียงไว้ แอบอยู่ใต้เตียง เดี๋ยวมันจะมีไอ้หน้าก็มาตีเรา
ไอ้เหี้ย
หลบไปหลบไป
อืม ไอ้ไม่หลบให้สักหลบหาพ่อมึงอะหลบหาพ่อมึงอะ หาพ่อมึงอะ
ไอ้พวกจะตายนะพวกไอ้พวกจะตายนะ
หลบหาพ่อมึงอะ ได้รับบาดเจ็บนะไอ้เ
ไอ้พวก
เล่นมาก่อนนะมึงเล่นมาก่อนยังไงวะไอ้คนเล่นมาก่อนนะไอ้เหี้ย
หี้ย
เฮ้ยแอบไว้แอบไว้แอบไว้
เอามาก่อนไอ้เหี้ยคนเล่นมาก่อนอยู่ไหนวะไอ้ที่เล่นมาก่อน เอาดิเอามันดิ
นี่คากุยะซัง คากุยะซัง
ไอ้ ไอ้สัตว์
คากุยะซัง
ไอ้พัดอยากกูเอง
เฮ้ย ไอ้มึงไปมึงอย่าเรียกกู ตอนนี้เราไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นแหละ
ใครไม่ใครตีกูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยฟุกหยุด
อืม
ไอ้เหี้ยฟุกไอ้เหี้ยฟุกไม่
อืม เออ
ลิ
เออ
ไอ้เหี้ยฟุกไอ้ฟุกไอ้ฟุกไอ้ฟุกได้โปรดฟุกได้โปรดได้โปรดฟุกเนี่ย
เออ เออ
ไอ้ฟุกได้โปรด
เออ
ไอ้ฟุกได้โปรดฟุกได้โปรดได้โปรดฟุกฟุกไม่เล่นฟุกไม่เล่นฟุกไม่เล่นฟุก
เออ
ไอ้มึงไม่เล่นฟุก ไอ้ฟุกไม่เล่นสิ
โอ้ยัง
เออ
รอดโว้
เฮ้ย
นี่ไม่หนุกเลย
ไอ้เหี้ยฟุกแม่งเหี้ยใช่ไหม
ตบตายตัวมันตัวหนึ่งอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไง
เฮ้ย
อันนี้อะไร
อ่า
โอ้ย
อันนี้คือเล่นยังไงอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ
เป็นไงวะ
เอาไอ้เหี้ย
เอาละจับเวลาครับจับเวลานะครับจับเวลาครับเล่นอันนี้
เอาละครับตอนนี้
พยายามอยู่ไอ้เหี้ย
พวกกูกำลังจะตายกันหมด
พยายามอยู่
36 วิจังวันนี้
ไอ้เหี้ย 30 วิ 30 วิ
ที่ผ่านแล้ว 30 วิไอ้คุย
30 30 เร็วเร็วเฮ้ย
30 นะครับ
เดี๋ยวนี้ตัวร้ายจะตายแล้วหมดตัวร้ายจะหายหรือเปล่า
26 วินะครับ26 วิ23ครับ 23 20ครับ20ครับ
กู ดู
หมดตัวร้าย
เร็วเร็ว
รอด
8 ครับ
เร็วเบคอนไอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหมดตัวร้ายมันรอดมาได้ไงวะไอ้เหี้ยหมดตัวร้ายมันจะรอดได้เหี้ยที่หายแล้ว
ไม่10 วิ10 วิ 10 วิ10 วิ
10 วิสุดท้ายครับ10 วิสุดท้าย 9 8
10 วิ
7
กูจะตายกูอะไรจะ
6 5 4 3
เฮ้ย
นี่ตายอ่ะแป๊ก
โดนกลาง
ไหมเล่นไงวะ
ไม่รู้ไม่รู้
เอาโอ้พวกมึงยังรอดนะต้องรอดได้นะ
เหี้ย
ไอ
กูรอด้
เล่นยังไงมันเล่นยังไง
เดี๋ยวมึงก็รู้
ไม่รู้ไม่รู้
มึงจะเข้าใจกูว่ามันเป็นการ
เอาไอ้น้องดิวะ
โอ้ย ไม่อยู่ใกล้ๆกันเลยนี่หว่า
ไอ้เหี้ยตัวร้ายแม่งรอดแล้วชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
จะ วิ่งมาหาพ่อมึง
ไม่เล่นนานจังอ่ะเฮ้ย
เล่นไงก็ไม่รู้
ผักแล้ว
อะไรยี่ห้ออยู่ไหนวะ
เออกูยังไม่เห็นพันเลยนะ
พี่โกโจอยู่ไหนวะ
กูเล่นอยู่กูเล่นอยู่กูเล่นอยู่
เออ
ตอนดูก็ไม่เห็นมึงอะ
ไม่เห็นนะ
ไม่รู้
กูเห็นไอ้นักไก่บูมเลยไม่เห็นมึง
เฮ้ยลุ ไอ้เหี้ยเร็วๆไอ้สัตว์คนที่สามเร็วๆ
เออ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
กูตายกูอ่ะ
นัดตายไอ้สัตว์แม่งยังไม่เริ่มแม่งยังไม่ไปจากอันแรกเลยไอ้เหี้ย
โอ้จริงเหรอ
เออ
ใช่
คนแรกโคตรชายอะ
คุณเหลือ
โอ้
เพื่อนหน้าไอ้เหี้ยกี่
ดีดี
จะผ่านแล้วมันเล่นยังไงกูก็ไม่รู้ด้วยสิ
โอเคไปแล้ว
เฮ้ยเร็วๆดิไอ้เหี้ยคนที่สามเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆกูอยากเล่นต่อนะเร็วๆเร็วๆ เออ
What the fuck bro
เอ้ยมา
เฮ้ยมึงหลับไปเนี่ยเฮ้ย
กูตายนั่นแหละ
ดีมาเลยดี
แค่นั้นแหละอะไร
ยังไม่เริ่มเลยสู้ๆแล้วกันนะพวกมึงอะ
ฮึบมา ไวมากไป
จี
คนที่ห้าเร็วๆได้โปรดได้โปรด
จะปูด
เอ้ากูเล่นเหรอเล่นไงอ่ะ อ๋อ ฮึบเออ
ต้องกดให้โดนสีแดงอะกดให้โดนสีแดง
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ไอเกมกากเกมกาก
เดี๋ยว ปัด ปัด
เอ้
ต้องรอด
ปัด
กูต้องรอดกูต้องรอดเออ
มาตายอะไรอย่างงี้ มาตายอะไรเนี่ย
ฉันไม่อยากตาย
เออ เออกูรอดกูรอด
กูต้องมาตายอะไรอย่างนี้เหรอเฮีย
กูแบบกูไว้อะไรแล้วอะตรงเนี้ย
ไอ้เพื่อนกระจอกไอ้เหี้ยไอ้
คือมันยังไม่เริ่ม
ไม่อยากตาย
เพื่อนกระจอกมันหลับ ตื่นมาก่อน
คือยังไม่เริ่ม
ฉันไม่อยากตายปัด
ไอ้นัทละกันนัทไอ้นัท
ปัด
เออ
มันหลับหรือเปล่ามันหลับหรือเปล่า
อย่า
ดูพวกกูเล่นไปนะ
ออกน้ำเชียวโอ้โหต้องมาตายเพราะเพื่อนไอ้เหี้ยกระจอกอ่ะ
เดี๋ยวพวกกูเล่นไปนะ
ต้องมาตายเพราะเพื่อน
อันนี้คืออะไรวะ
เอาแล้วไง
ไอ้เหี้ยแม่คนแรกอะมันทำเหี้ยอะไรกูก็ไม่รู้อะ
อ๋อไอที่หาห้องป่ะแล้วมันช็อตไฟฟ้าป่ะ
อ่ะอันนี้ใครรอดบ้างอ่ะ เอ้า
กูไก่พวก
โอ้โหกูอยู่กับตัวร้าย
เอาละเอาละ
มันหมุนเร็วไปวะ
เอาละ
อะไรวะ
มึ
หมุนโคตรเร็วอ่ะ
งต้องเข้าห้องเว้ยมันจะให้แบบบอกห้องเว้ย ว่าแ
เข้านะ
ออกสีเหรอ
เข้าได้กี่คน
บบสมมติห้องแบบห้องนี้ต้องมี4 คนนะไว้เนี่ยมึงต้องเข้าห้องนั้น4 คนนะไว้เนี่ย ห้ามเกินห้ามโอ้ยบีบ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 เลยฟุกก็ได้เลยฟุกใครก็ได้
เอาพี่มา อะไรอะไรเอาอะไร
ห้องเหลืองห้องเหลืองห้องเหลืองสักคน
อ่า
ขอ
กูอ่ากู
โอเคห้องเหลืองห้องเหลือง
กูไป
ฟุกไปเร็ว เออไอ้บีมเข้าอีกห้องเข้าอีกห้อง มึงบอกเฮียเหลือเข้าด้วย เออแค่นี้รอดเลย
เออ
บอกให้เหี้ยเหลืองเข้าด้วย
ไอ้เหี้ย กูยังไม่อยากตายกูตายห่าเลย
ไม่หนุกเลย
นี่คือมีอีกปะ
โก้ มีอีกมันไม่จบง่ายหรอก
เพลงนานยังง่ะ
3 3 3บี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 
เฮ้ย
เอาเลย
เอาแดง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 นะแดงนะแดงนะ
10เลข 10ใช่ไหมเลข10ใช่ไหม
เดี๋ยว ใช่ใช่ใช่10 10เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วรีบกดนะ พวกก็อยู่กัน3คนสิเอ้าแล้วอีกคนเดินไปไหนอะเอ้า เอาเขาไม่ได้นะเขาไม่ได้ตายนะตายนะตายนะ
ตอนนั้นไม่มีคนชนะสองรอบเลยเฮียมึงโดนแน่
เอ้ย
เฮ้ยไอ้วอลไปรอดแล้ววอลไปรอดแล้ว
แล้ว4คนทำไงเนี่ย แล้ว 4คน
แล้วใครไปอยู่ตรงนั้นคนหนึ่งอ่ะตรงกลางอ่ะ
สี่คนทำไงอะ
โอ้มีคนตายเหรอ
เออ
มีคนฆ่าตัวตายไปคนไหม
อ้าวไม่เก่งไง เฮ้ย2 2
สองคนโอ้ยชิบหาย
เอ้ยเชี่ยฟุกใคร
เดี๋ยว กูอยู่กันแล้วเดี๋ยวกูอยู่กันแล้ว
รอไหม ไอ้เหลือง
ไอ้เหี้ยเหลือง ห้อง50ห้อง50ห้อง50 2แดงแดงแดง ไป บีบ ไอ้พวกเราละ
รอ
แต่กูไม่อยากให้มันรอดเลย
ไอ้เหี้ยดำไอ้เหี้ยมืดมึงก็มาอยู่คนอีกห้องนึงนี่มึงแค่ถามห้องอ่ะ
มันอยู่หน้าประตูเนี่ย
เออแค่นั้นเอง
เออรอดทุกคน
กูไม่อยากให้มันรอดเลย โอ้4 คน
ไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้วเฮ้ยเรา
โดนตัดชัวร์
ไอ้ เหลืองวะไอ้เหลืองวะไอ้เหลืองวะไอ้ผู้หญิงก็ได้ใครสักคนพวกเราต้องขึ้น
สีอะไรสีน้ำเงินน้ำเงินนะ
น้ำเงินน้ำเงินนั่น
4 7 4 4 7 นะ4 7 4 7
4 7 4 7
เร็ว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 ห้าคนนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
ไอ้เหลืองไอ้เหลือง
อ้าวกูยิงโทษ
น้อย
เรียบร้อยเริ่มตายแน่
นี่
เรียบร้อย
ตาย
โอ้ย
เหมือนในหนังเลย
ตายตายไอ้ผู้หญิงตายไอ้ผู้หญิงตาย
เออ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 
เอาออกเลยออกเกมเลยเอาออกเกมเลย
What the fuck
สีเฮด
เกมอะไรอ่ะ
ยังไม่จบเหรอ
ยอน
น่าจะจบแล้วนะ
ผู้หญิงตายผู้หญิงตาย
เหลืออะไรกัน 4 คนโคตรน้อย
เหลือสี่คนเหลือสี่คน ไอ้เหี้ยเหลือกันเองเหลือกันเองสามคนเข้ามาแล้วอะ
แล้ว
โอ้โห
ประตูตายอะไร
โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เออ
เอาแล้วไง
มันกูจะรู้แล้วทำอะไรอ่ะ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เดี๋ยวกูจะรู้แล้วทำอะไรอ่ะ
แล้วตัวร้ายไม่รอดมาไงแล้วตัวร้ายมันรอดไง
เหี้ยน่ารัก
แล้วตัวร้ายมันรอดเนี่ย
มึงก่อนเลยเชี่ยเหลืองเนี่ย
เกมไม่แอบในห้องน้ำนี่
ไอ้เหี้ยกูบุกฆ่าไอ้เหลืองไปแล้ว
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
แล้วมันไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหลือง
เฮ้ย
ไอ้เหลืองมีชุบคุณฟุกไอ้เหลืองมีชุบ
เฮ้ยมันเติมเราเหลือมันเติม
ไอ้ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
พังเที่ยพังประตูห้องน้ำเนี่ยเนี่ยหนังสยองขวัญเนี่ย
เออ เออ เอ เออ เออ
ข้าว
เออ เอาทำไมทุบได้อะ
ไอ้เหี้ย
ทีมมันจะมีสามสถานะเว้ย
ไอ้โคตรตัวร้าย
เออ
นี่มีคนแอบอยู่ในห้องน้ำเฮีย ไอ้คนนอกคนหนึ่งหนึ่งอยู่
ไอ้บีบีบีเอาไอ้นี่ก่อนบีบีบีเอาไอ้นี่ก่อนบีบีบี
ไอ้พัดสุขภาพดีไอ้พัดสุขภาพดี
ดูมันดูมัน
ยืนเก็บก่อนแอบซ่อนเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้พวกเป็นอะไรแบบนี้
ไอ้เหลืองไอ้เหลืองคุณฟุกเก็บไอ้เหลืองก่อนเก็บไอ้เหลืองก่อน
เอาไอ้นี่เอา ไอ้นี่นี่
เก็บไอ้เหลืองก่อน
กูจะฆ่ากูจะกระทืบพี่พัน
คุณฟุกเก็บไอ้เหลือง ไอ้พัดเก็บทีหลังได้
ไม่ได้ตีบีไม่ตายไปเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูฟุกมันโคตรตัวร้ายไอ้เหี้ยไล่หวด ไล่หวดเลย
ไอ้จีกูตัวอะไรใช่ไหม
เอาว่ะมันแบ่งเป็นสองทีมถ้ากูอยู่กับไอ้เหลืองนี่ใช่ไหม
ไอ้แล้วกูอยู่
แล้วกูอยู่กับไอ้เหลือง
เอ้าอ้าวอย่างนี้คนละเรื่องกันนี่
อ้าว
What the fuck TV เหรอ ไอ้เหี้ยกลายเป็นแบทเทิลเรียล
มีไอ้ฟุกใหญ่ฟุกมีกระสุนมีจำกัดเอาไว้
มันยิงไงวะ
พอละ
เออ ฟุก มึงยิงไปนะยิงไปนะ
ทำตรงนั้นละ
ตาย
ฉันเลยเล่นเกมบ้านที่มาก่อน
ไอ้แพดอะกูไอ้
กูการเลย
กูไอแพดอะกูไอแพดอะกูไอแพดอะ
เอา
อันนี้คือ 1-1ใช่ไหม
อันหนึ่งหนึ่งอ่ะ
หนึ่งหนึ่งเหรอ
หนึ่งว่ะ
ฟุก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 ื
อ ม
เรียบร้อย
ต่างกัน
อืม
ตัวร้าย
อื
ตัวร้ายชิบหายเลยเหี้ยเนี่ย
ม กูได้ตังค์ไงเหี้ย
เดี๋ยวโคตรตัวร้ายไอ้
กูเปิดเลยกูเห็นหัวกูยิงหัวเลย
เฮ้ย นิ่งไว้
ใครเป็นไรวะ
เฮ้ยเกมฟอร์
เฮ้ย เชน
เฮ้ย
เฮ้ยเชนแยกตากู หันมาพอดีด้วยนะ เฮ้ยทุเรศไอ้นัท กูบอกหาตัวร้ายตัวร้ายอยู่นี่
อะไรกูยืนทำอะไรตรงนี้
อื
กลัวไว้
ไอ้เหี้ย
เออแต่ว่าไปกูถ้ากูเอาแว่นกระบอกออกกูเหมือนตัวไอ้นั่นเลยนี่ว่าไอ้เหี้ย
ไหนมึงอยู่ไหน
ไอตัวผู้หญิงภาคแรกอะ
นึกออกเลย กูจำชื่อไม่ได้ละ
ฉันมีน้องชาย
เฮ้ยฉันไม่ต้องใช้
ไอ้เหี้ยมันไม่คิดจะทำฉากให้ดีกว่านี้เลยนอกจากเอาวอลเปเปอร์ที่ข้าวสาลีมาแปะแบบนี้เนี่ยไอ้เหี้ย
แปะ
รีบทำเลยรีบทำรีบทำไงรีบทำ
ได้ละ
ไม่เทิร์น ไม่เทิร์น
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เหี้ยไม่อยากยุ่งกับมันเลย
เกมเกมโป
ไอ้เหี้ยแอบอยู่ใต้เตียงไว้ อย่าออกมานะ
อืม
เสียงแม่ง
เปียกโคตรแจก
เอา
อย่าออกมานะ ไอ้พวกอยู่นะ เฮ้ยไอ้โอ้ยแม่จะมีมาทุบกูไอ้พวกยูเดินเลยพวกกูอยากเล่นเกมต่อไปไอ้พวก
เล่นเกมที่อะไรไม่ให้เล่นอะไรทั้งนั้นอ่ะกูไม่ให้เล่นพัดกูไม่ให้เล่น เอาใครชี้ที่เข้าแล้วใครชี้ที่เข้าแล้วที่เข้าแล้วเหรอที่เข้าแล้วมึง
ไอ้เหี้ยโคตรชั่วเลย
เกมโป
ไอ้มึงเราจะไอ้นี่กันไหม
เออโอเคจอยจอยก่อนจอยก่อนจอยจอยก่อน
แล้วไปตัวร้ายไหม
เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังค่อยว่ากัน
มึงเห็นตัวร้ายไหมมึงเห็นตัวร้ายไหม
ผู้หญิงกูตีหัวหลุดเลย
เออกูเห็นมาตลอด
ไอ้เหี้ยเป็นวิ่งจันเลย
เนี่ยกูเสียสเตทฟรีนะมึง
นี่พวกกูต้องอยู่แบบนี้ได้แค่ไหนเนี่ย
ฆ่ามัน
ไอ้คนข้างล่างมึงสงบสุขกับกูนะได้โปรด
แต่มันแต่
Eye on the target
มันบาดเจ็บอยู่นะเว้ย
Eye on the target
แต่มัน บาดเจ็บอยู่นะเว้ย
Eye on the target
เฮ้ย
Eye on the target
ไอ้ มึงวิ่งไอ้มึงวิ่งไอ้มึงวิ่ง
Eye on the target Eye on the target Eye on the target
ไอ้เหี้ยมึงไอ้ตอนนี้
นี่ไงมึง Eye on the target
มันหนุกเอง
ไอ้เหี้ยแ
ถือได้
ไอ้บ้า
ม่งตีกูล้มเลยเหี้ยนี่
Eye
อันนี้ไอ้หลับไอ้หลับกู
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยพวกแม่งแค่ตัด
เหี้ยขอร้องเถอะขอร้องอันนี้แม่งเพิ่งลงทีว่ะ
เล่น
ไอ้
แต่เรา
ยังไงยังไม่รู้
เหี้ย
เราเพื่อนร่วมทีม
เลยตายยังไม่ทันยังไม่ถึงตาเลย
ดูดิกูจะตายกับเพื่อนร่วมทีมบ่อย
แม่งหลับ
เดี๋ยวสภาพก็เหมือนผมเกมที่แล้วอะ ผมกับไอ้นอนไม่โคตรสวยอะ
ไอ้มึงได้ตายเลยพวกไอ้พวกกูอยู่ยากชิบหายนี่แต่ มึง ตัวร้ายมักอยู่ยาว
มันก็ต้องดูเลยว่าเพื่อนมันจะเล่นหรือเปล่าไอ้ถ้าไม่ได้กูตายไอ้
ไอ้เหี้ยกูอยู่กับตัวร้ายเลยไอ้เหี้ย
พอดีเหรอ
เชี่ย
เกียร์
เฮ้ย
เยส
พอดี
เฮ้ย
มาเลยไง
โอ้โหกูคนแรกเลย
เอาแล้วไอ้ภูมิคนแรกเลย
กูไก่บีบีไอ้เหี้ย
เฮ้ยเช่นโกโจ
บูมเล่นไงบูม
โกโจกูอยู่ไหน
โอ้ยโอ้ย auto click
ไอ้เหี้ยคลิกรัวๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยสองไอ้เนี่ย
เอาวะ
คลิกอย่างเดียวคลิกอย่างเดียว
อะไรวะเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาผ่านแล้วเอาง่ายวะนี่อันนี้นี่
ง่ายง่าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวยผู้หญิง โอ้ยชิวๆเลยเหลือครึ่งนาที
เฮ้ยอะไรวะ
ชิบหายเลย
ไม่ได้แบบเดิมไม่ได้แบบเดิมอะ
ชิบหายแล้ว
ง่ายกว่าเดิมอะ
ให้นึกถึงว่าเมียนายโดน MPR ตอนหน้านายอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเพื่อนขอร้องไงอะขอร้องอ่ะ
เออนั่นแหละอีกคนนึงไอ้อีกสองคน
เดี๋ยวกูเล่นกันสองคนเหรอ จริงดิกูว่าทำไมกูโดนมินิเกมเต็มเลยเหี้ยกูเล่นกันสองคนเหรอไอ้เหี้ย
เล่นกันสองคน
ไอ้สัส
ไม่พอ
เดี๋ยวกูเล่นมินิเกมเต็มเลยกูเล่นหมดเลยกูเหมาหมดเลย
หายแล้วเนาะ ทิปหายแล้วเนาะ
นานจังเลยออก
เฮ้ยเหี้ยคนสุดท้ายคนสุดท้าย
เฮ้ยเฮียไอเบคอนในสัตว์ชิบหายแล้ว
รอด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 โอ้ยกูเล่นคนเดียวหมดไอ้เหี้ย
รอด
แล้ว ไอ้ คุณผู้หญิงมึงเกาะ
คนสุดท้าย
มึงเกาะกูรอดนะเนี่ยฮะไอ้คุณผู้หญิง
ไอ้นั้นมึงโดนคลิกเท่าไหร่อ่ะ
ไม่มันแค่ปลาหินอะให้โดนเหมือนในหนังอะ
เอ้าของมึงปลาหินเหรอ
มินิเกมไม่เหมือนกันเว้ย
เออไม่เหมือนกันจริง
21 เฮ้ย20วิ
กูได้โคตรง่าย รอดพอดี
อ๋อไอ้ไหนที่นี่ก่อนนะ
เหี้ยดีอีกอะ
ผ่านหนังที่ได้ก็โดน
โอ้ยอันนี้เรามากันครบด้วยดิ สามคนสามคนเอ้ยสามคน
ไหน
นี่ ห้องหนึ่งห้องหนึ่งห้องหนึ่งฟุก ไอ้บีก็ได้ใครก็ได้ห้องหนึ่งห้องหนึ่ง
เออเข้ามาแล้ว
ไอ้พวกเราไม่ไวอ่ะเฮีย พวกเราไม่ไวอ่ะ
ห้องละกี่คน
กูยังรอดนะกูยังรอดอยู่กูยังรอดอยู่
ห้องละสามใช่ไหม
เฮียฟุกแม่ง มันก็โยน0-1เลยอ่ะ
โอ้ แม่งเราโคตรดัง
สองคนสองคนไอ้ ใคร ไอ้บุ้ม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 มึงมากับกูมึง
สีม่วงอ่อนสีม่วงอ่อน
สีเขียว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 สีเล็กสี่เล็กสี่เล็กสี่โอเคนะ
เบอร์เก้านะเบอร์เก้านะเบอร์เก้า
สี่สี่สี่บุ้มเร็ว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 
เยอะ
โอ้ยรอด ผู้หญิงไม่ได้หรอกนะ
เข้าคนเดียวทำไมวะ
คุณผู้หญิงตายแน่เข้าเบอร์10คนเดียวอ่ะไม่รอดนะ
ไอ้เหี้ยโคตรอันตรายจริง
ไอ้มันเข้าได้ทุกประตูยังไม่มีแบบ
ไม่ก็มาเข้าได้หมดไงแต่แค่อยู่ที่ว่า
มันจำกัดจำนวนเฉยๆ
ง่าย
ถ้าอย่างงี้ง่ายหน่อย
เป็นลมเลย
ไอ้สองคนไอ้
เฮ้ย
เฮ้ยกูเหมือนเดิมเหมือน
บุ้ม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 
เดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เดิมเหมือนเดิม
บุ้ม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 อยู่ไหนวะ
ไอ้
สี
บุ้ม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 นี่
เกมโต
เหลืองสีเหลือง
นี่นะ
เอ้ยไม่นี่สีชมพูนี่สีชมพูนี่สีชมพู
30สีแดง30สีแดงสีแดงบุ้ม
สีเขียวสีเขียวบุ๊มบีมสีเขียวสีเขียวสีเขียวนี่นี่นี่บีมบีมบีม
ไป
อืม
เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เบคอนไอ้ควยเกือบแย่งกู
ตักแหลกเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เลยกู
ไม่ไหววะ
เย้เบคอนไอ้กูไอ้
แต่คนแรกเลย
อย่า
สาม
ห้องสาม
บุ้มบุ้มอยู่กู
มาตามมึงอยู่
ไปกันไปกันไปกันเดี๋ยวคนนึงค่ะ มานี่นี่นี่ไอ้เบคอนนี่นี่บีมบีมบีม
6 26 26 26 26คุณผู้หญิงมาเหรอวะเฮ้ยคุณผู้
เอ้า จะมาโอเคกูตาย
มา
เอาได้คุณผู้โอ้คุณผู้
กูตาย
เรารอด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 
หญิง คุณผู้หญิงมา คือคุณผู้เอ้ย เอ้า
เฮ้ยได้ปะ
บีมเอ้าไอ้บีมไปหาห้องเร็วไปหาห้องดีเผื่อมี
เอ้า บีม
ก่อนลาก่อน อุ่นนี่อุ่น
เบน
ไม
นี่
่
เบ
อุ่นนี
น่ คุณเบน
อุ่นนี่
เออ เป็นลมเลย
กิริโต
ไอ้ห้องนี้ว่างคนนึงอ่ะเอา
กิริโต
ห้องนี้สองสองเลย
เอาไอ้เหี้ยห้องนี้ไม่มีสองสองเลยสัตว์เลย
ไอ้เหี้ยกิริโตกู
ไอ้เหี้ย
อะไร
กิริโตกู
Play game before
ไม
เอาแล้วไง
่ ต่อหน้าต่อตาเลย
เหี้ย
ต้องไปห้องน้ำวะ
เฮ้ยอย่างน้อย
แม่ง
ยังเลย
โอ้ยเหี้ย
ตายอ่ะหนังนั้นกูตายกูไม่โดนด้วยน้ำมือไอ้วายร้ายนั่นนะเว้ย
ไม่ได้จะเป็นอะไร
ไอ้ที่นี่ห้องเดิมเลย
Eye on the target
เฮ้ยเอามาเอามันไม่เอากู แล้วอะ
Eye on the target Eye on the target Eye on the target
เออเชียร์แหละเขาเชียร์เลยเฮ้ยฟังเลยเหรอ
อืม
เดี๋ยวก็ไอ้คนเข้าแล้วไอ้เหี้ย
นั่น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 ไหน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 
ไหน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 
มันอยู่ไหนวะ
อย่า
ห้องนู้นห้องนู้นห้องนู้นป่ะห้องนู้นป่ะ อยู่หัวเขาหัวเขาพัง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 
เฮ้ย
มามา เชี่ย
ฮูเร่ฮูเร่ ฮูเร่ ฮูเร่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหนังสยองขวัญกันเลย
อยู่นี่นะอยู่นี่นะอยู่นี่ ฮูเร่ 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 ฮูเร่
ไอ้พังประตูห้องน้ำอยู่คนเดียวนะกลัวจะ
ฮูเร่ ฮูเร่
เฮ้ย
ฮูเร่
ไอ้โบกไอ้โบเจอกันด้วยโบเจอกันด้วยโบเจอกันด้วย
ฮูเร่
ลาก่อนลาก่อน
เฮ้ยน้ำยาอะไรกันล่ะฮูเร่ ฮูเร่
ไอ้เหี้ยกู
อันนี้มาดิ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 เอาดิ
ไอ้เหี้ยเก่งจังวะเก่งจังวะมัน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 เก่งจังวะ
มาทีกูโดนมา เจ็บแม่
ท้าตายนะครับท้าตายนะ
ตีพังหมด กูตีพังหมดอ่ะกูตีพังหมดอ่ะ
20 วิ20 วิไปไหนแล้ววะ
ฟุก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 ไม่เล่นฟุกไม่เล่นฟุกฟุก
อะไรอะไร
ฟุกฟุกฟุกกู
แม่งกูไม่ได้มันเฮ้ย
ฟุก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 ไอ้เหี้ยเจน
ครับ
เจนเจน ไอ้ โอ้โห โอ้ไอ้เหี้ยนัดได้
โดนลาเนี่ย รูรูรูคิดได้จ้อเหรอคิดได้บ้าเหรอ
ไอ้เหี้ยเจนซอยสัตว์ไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยออกมาหาแม่มึงอะ
เหี้ย
ต้องเอาเงินไปซื้ออาหารหมาต้องเข้าใจเว้ย
แล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาเงินอย่างมึงไม่ต้องหรอก
เอาไปดิบูม
อ้าวสวัสดีคุณฟุก
ไอ้เหี้ยไอ้ดับ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงโดนเหี้ยฟุกยิงแน่สัตว์
ไอ้ปืนโคตรกระจอก เฮ้ยโดนไรทีมกูไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้
เอา
อยู่เด
ไอ้โง่ไอ้เฮียน็อตมึงช่วยมันไง
อ้าวสวัสดีคุณฟุก
มึงช่วยมันไงแทนที่จะฆ่ามันไอ้เฮีย กูถ้ากูอยู่ฝั่งมือกู
เดี๋ยวก็ฆ่ามึงก็สะใจละอันนี้ก็คุ้มละ
ไอ้เฮียโง่
<laughs>
แต่
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
กระสุนโคตรน้อย เฮ้ยทีมกูทำเฮียอะไรกันเนี่ย
โอ
ไอ้บุ้ม้ไอ้บุ้มต้องชนะได้ไอ้เฮียมึงต้องชนะได้สัตว์ไอ้เฮียโง่เนี่ยไอ้เฮียมึงต้องฆ่าไปได้บทวายร้ายต้องตายไว้
โ
ตัวร้าย
เฮีย
บ
เกินแล้วมันจะตัวร้ายเกินไปละ
บุ้มไอ้บุ้มกูเชียร์มึงเลยมึงต้องฆ่าไปได้มึงห้ามพลาดนะมึงก็ฆ่าไปเลยยิงหัวไปได้ตายเฮียโง่เนี่ย เอ้าไอ้โง่ฮะอ้าววิ่งอะไรมึงวิ่งอะไรบุ้มไอ้พวกเฮียวิ่งอะไรโง่ เฮียตัวร้ายก็โง่
นี่มันจริงจังยิ่งกว่าเกมยิงปืนจริงๆจะอีก
ฉลายอ่ะ
Hello there.
บูมแอบทำไมอ่ะ
ไอ้บุ้มไอ้บุ้มูไอ้บุ้มไอ้บุ้มไอ้บุ้ม
บ ม
บอมบอมบอม
ไอ้บุ้มไอ้บุ้ม
เย้
ไอ้โง่ไอ้โง่ไ
ไอ้คิดว่าคนต้องตีนเลยกูเลี้ยงขวางก่อนนะวิ่ง
อ้โง่
คิดว่า
ไอ้โง่แพ้ไอ้บุ้มกู
จะมาแล้ววะ ไอ้เหี้ยหินบอกแม่คนต้องตีนเร็วเกม
เราบล็อกเข้าใจเราบล็อก
เล่นอย่างคนมีสมอง
เห็นไหมไม่มันเลยว่ะ
เนี่ยตัวร้ายเนี่ยกูโคตรละ
โอเคนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับผม
เกมแม่งโคตรมันเลย
มึงแม่งวัดอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
เนี่ยตอนที่แม่งไล่หวดพวกมึงเนี่ยแม่งสุดมันเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ใส่ skin เลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรบ้าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ใส่ skin เลย
ยังสุ่มไม้ได้ด้วย
โอเคก็ อย่าลืมทำตามที่ผมบอกช่วงแรกแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ซึ่งจะเป็นคลิปอะไร แล้วเจอกัน